เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเติมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
คนเรามีชีวิตผูกพันกับสายน้ำกันทุกคนเลยนะคะ ทั้งดื่มกินใช้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆ สารพัดชนิดเลยล่ะค่ะ ดังนั้นทุกคนก็จึงรู้คุณค่าของน้ำ โดยเฉพาะวันนี้มาที่นี่ค่ะ ที่หมู่บ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ที่นี่มีลำน้ำเล็กๆ ที่ไหลผ่านหมู่บ้าน เราเรียกกันว่าห้วยแม่สุรินทร์เอามาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง เป็นน้ำประปาค่ะทำการเกษตรเอาไว้ดื่มกินใช้ และเด็กๆ ยังมีเรื่องที่สำคัญมากจะเล่าให้ฟัง ก็คือการใช้พลังน้ำค่ะ จะเอาพลังน้ำมาใช้ทำอะไร อีกสักครู่เด็กๆ จะเล่าให้ฟังนะคะ
<laughs>
เชื่อถืออันนี้ แล้วน้ำไปไหน
ไปเก็บไว้ข้างบนแล้วก็ปล่อยไปตามหมู่บ้านครับ
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
เดี๋ยวเนี่ย
ห้วยแม่สุรินไหลผ่านบ้านแม่สุรินที่ตำบลขุนยวมอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เป็นลำห้วยสายสำคัญของคนบ้านแม่สุรินและเด็กๆ อย่างแววแตนและโหน่ง
น้องแววคะ แล้วปกติแล้วเวลาจับปลาเราไปจับตรงไหนกันบ้างอะ
จับตามริมต้นไม้ แล้วก็ใต้หิน
แถวข้างล่างค่ะ แถวตามลงไปแล้วที่น้ำนิ่งๆ
อ๋อถ้าน้ำนิ่งมันจะมีปลาอยู่
ค่ะ
วิธีการจับปลานี่คงมีหลายวิธีใช่ไหมคะของที่ห้วยสุรินเนี่ยค่ะห้วยแม่สุรินเนี่ย
เอาหินซ่อนเอาหินซ้อนแล้วก็ เอาแหหวาน แล้วก็ตกเบ็ด ใส่พงพาง
อย่างพวกเรานี่ก็คือใช้สวิง น้ำแม่สุรินเนี่ยคงไม่ใช่มีประโยชน์แค่เอาไว้จับปลาอย่างเดียวเนาะ เราใช้ประโยชน์จากน้ำแม่สุรินทำอะไรบ้างนะคะแตน
ใช้ทำสวนทำไร่ค่ะ แล้วก็ใช้กินใช้บริโภคอาบน้ำ
แล้ววิธีการเอาน้ำจากน้ำแม่สุรินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในนาเนี่ยสูบขึ้นไปเลยไหมคะหรือว่ามีวิธีการยังไง
เราก็ทำฝายแล้วเราเอาไป ใส่ นาถ้าปลูกข้าวแล้วเอาน้ำใส่
น้องแววและนาของน้องแววอยู่ทางฝั่งไหน
ทางฝั่งทางโน้น
ทางนู้นเหมือนกันที่ว่ามีถ้ำนั่นเหรอไปเที่ยวกันหนูปะ นำทางเลย
คนบ้านแม่สุรินพึ่งพาน้ำจากห้วยแม่สุรินตลอดทั้งปีเลยค่ะ ลำห้วยสายนี้ จึงเป็นลำน้ำแห่งชีวิตของคนที่นี่
สลัดออกอะ เฮ้อข้าวหลาม แดนยิบมาเจ้าไหน เลย ไม่เคยเห็นค่ะ ค่ะ
คนบ้านแม่สุรินทร์ทำนาปลูกข้าวกินเองนะคะ โดยแบ่งน้ำจากห้วยแม่สุรินทร์มาใช้ ด้วยระบบเหมืองฝายของชาวบ้าน ผ่านลำเหมืองเล็กๆสายนี้ล่ะค่ะ
ตกลงได้อะไรบ้างคะน่ะ ผักบุ้ง ได้ผักกูดด้วยหรือเปล่า
แล้วตรงนี้เป็นนาของใครคะเนี่ย
นาของลุงวันแดงค่ะ
นาของลุง วันแดง
ค่ะ
แล้วนี่เขาเกี่ยวกันเสร็จหมดแล้วเหรอคะ
เกี่ยวเสร็จแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เขาไปไหนกันนะ
เขาไปเกี่ยวข้าวนาทางใต้ค่ะ
ลำเหมืองนี่มันจะไหลยังไงนะคะวิธีการไหลของมันจากตรงนี้มันโค้งซ้ายเหรอมันยังไงเนี่ย
มันจะโค้งซ้ายแล้วไปถึงล้าวหมูของป้าสมแล้วโค้งไปค่ะ ไปถึงนาของลุงจำปูแล้วไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้นั่นไงกำลังเกี่ยวอยู่เลย นี่คือเหมืองใช่ไหมคะน้องแวว ซึ่งถ้าเกิดเป็นหน้าทำนาน้ำก็จะไหลอย่างเงี้ยเหรอ แล้วหน้านี้ถ้าปล่อยน้ำลงไปเป็นไงคะ
เข้า
เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวของชาวนาในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
แล้วเขาก็มากินข้าวกลางวันกันในนานี่เลยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนี้
แม่ฮ่องสอนพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและที่ราบสูง พื้นที่ทำนาของคนบ้านแม่สุรินทร์
ยิ้มกล้าเลย
ก็คือพื้นราบระหว่างหุบเขา นอกจากทำนาเป็นอาชีพหลักแล้ว คนที่นี่ยังทำสวนทำไร่ โดยใช้น้ำจากลำเหมืองค่ะ
หน้าหนาวไฟกัน
7 โมง
บ้านแม่สุรินทร์ได้ใช้ประโยชน์มากมายจากลำห้วยแม่สุรินทร์ โหน่งแต่ละแวว พามาดูเครื่องมือพื้นบ้าน และวิธีการจัดการจัดสรรน้ำของคนที่นี่ค่ะ
เพราะอะไรน้ำมันถึงไหลแรงขนาดนี้อาจารย์ เพราะว่าฝายมันสูงเหรอหรือเพราะอะไร แต่น้ำไหลแรงกว่าน้ำข้างล่างเนาะ
นะคะพี่นกอันนี้เป็นกังหันที่ใช้สูบน้ำขึ้นไปบนเขาแล้วส่งไปในหมู่บ้านค่ะ
มีสองอัน
ค่ะ
โอ้เท่ากันหรือเปล่าคะ
เท่า
เหมือนกับอันนี้จะใหญ่กว่าอย่างนี้
ค่ะ
แล้วมันมีวิธีการทำงานยังไงล่ะคะ
ใช้น้ำพัดตรงที่เป็นเหล็กออกที่แล้ว หมุนครับ
ช่วยสูบน้ำขึ้นไปบนเขาแล้วส่งไปในหมู่บ้านค่ะ
และน้ำเหมืองพวกนี้เนี่ยคือน้ำที่ไหลมาจากทางไหนคะ
น้ำฝายค่ะ
ไหนนะ
น้ำฝายค่ะ
ไหน อ๋อไอ้ที่เป็นซีเมนต์ตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วยังไงดันน้ำให้ขึ้นสูง
ค่ะ
แล้วมันก็จะไหลเข้าเหมืองเราเหรอคะ
ค่ะ
มี รูอีกรูหนึ่งแล้วน้ำไหลก็แล้วก็มาเอาตรงนี้ครับ
แล้วก็มาเข้าในนี้ที่เขาต้องทำเป็นฝายน้ำมันจะได้ไหลแรงๆใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำหมุนๆจากตรงนี้ พอน้ำไหลมาแล้วไงครับวิธีการทำงาน
น้ำก็จะพัดแผ่น ไอ้ หมุนครับ กังหันแล้วก็หมุน
พอแผ่นหมุน แกนนี่ก็หมุนไปด้วยแล้วไงครับ
หมุนไปจะมี ลูกสูบมันสูบน้ำครับ
อ๋อแล้วลูกสูบก็เลยทำงานมันก็จะสูบน้ำไป แล้วน้ำไปไหน
ไปเก็บไว้ข้างบนแล้วก็ปล่อยไปในตามหมู่บ้านครับ
กังหันนี้เด็กๆเรียกกันว่ากังหันพลังน้ำค่ะ เพราะว่าพลังน้ำทำให้กังหันหมุน เมื่อกังหันหมุนก็จะไปดันให้ลูกสูบทำงาน ทำให้เกิดแรงดึงและแรงดัน ส่งน้ำจากบ่อน้ำซึมข้างล่างขึ้นไปเก็บไว้บนภูเขา ก่อนจะแจกจ่ายกลายเป็นน้ำประปาในหมู่บ้าน กังหันพลังน้ำทั้งสองนี้ชาวบ้านแม่สุรินทร์ช่วยกันคิดช่วยกันทำขึ้นมาค่ะ
แล้วมันก็จะทำงานแบบนี้ตลอดเวลาเลยเหรอคะ
ตลอดค่ะ
หยุดบ้างไหมเคยหยุดบ้างไหม
เคยหยุดตอนน้ำไม่มีครับ
ถ้าน้ำแห้งหน้าแล้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ไอ้เนี่ยมันคิดมันทำมาหลายปียังอันนี้
2-3 ปีแล้วค่ะ
เหรอแล้วพ่อเอาความคิดไอ้ทำอันเนี้ยมาจากไหนอ่ะ
มาจากสวนของลุงจำปูค่ะ
เหรอแล้วตอนนี้ที่สวนของลุงจำปูนี่ยังใช้กันอยู่ไหมคะ
ใช้ค่ะ
ใช้ อิฐน้ำมันครับ
ใช้อีดน้ำมัน
น้ำมันงา
อ๋อ
เด็กๆพาเราให้ไปรู้จักกับกังหันเหล็กพลังน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิมอีกละค่ะ เป็นกังหันไม้พลังน้ำซึ่งนำไปใช้ผลิตน้ำมันงาบริสุทธิ์แบบดั้งเดิมแบบโบราณเลยนะคะ ว่ากันว่าเป็นกังหันพลังน้ำแบบนี้ที่เหลืออยู่แค่อันเดียวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เด็กๆจะพาไปดูอยู่ในหมู่บ้านแม่สุรินทร์นี่ล่ะค่ะ สักครู่นะคะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
พลังน้ำถูกนำมาใช้ประโยชน์อีกครั้งที่นี่ค่ะ
โอ้ อันใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่คือกั้นน้ำเข้าไปทำตรงนู้นเหรอพี่ แววไอ้นี่คืออะไรคะ
ดินเหนียวค่ะ
เอาไว้
เอาไว้อุด ไม้ที่ไม่ให้น้ำไหลลงไปทางนี้
อ๋อ น้ำจะได้ไหลลงไปทางนู้น
หลังจากลุงวันแดงกระจ่างดีทำเขื่อนเล็กๆด้วยแผ่นไม้และดินเหนียวแล้ว น้ำจะไหลตามรางไปยังกังหันไม้โบราณนี้ค่ะ ป้าสุจาน้องกวางและน้องยิ้มน้องสาวคนเล็กกำลังเตรียมงาสำหรับอีดหรือบดค่ะ นี่คือเครื่องอีดงาหรือบดงาที่ใช้พลังน้ำ ทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีอยู่เครื่องเดียวนี่ล่ะค่ะ เทน้ำต้มที่เย็นแล้ว1กระป๋องลงในครก นี่เป็นเคล็ดลับสำหรับการบดงานะคะ เทงาเตรียมพร้อมสำหรับอีดหรือบดค่ะ ขยับเฟืองเพื่อเชื่อมแกนของครกเข้ากับแกนกังหัน ขั้นตอนสำคัญค่ะ
อ๋อไอ้นี่เป็นเครื่องกวาดงาเหรอคะพี่
ใช่เครื่องปั่นนะ
แล้วอีกนานแค่ไหนมันถึงจะกลายเป็นน้ำมันงาแล้วคะ ประมาณ
ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
โอ้โหนอนรอดูไปได้เลย <laughs> น้องแวว เครื่องนี้ตกลงมาทำงานต่างกับรหัสเหล็กที่เราไปเห็นมา ที่ดูดน้ำขึ้นไปไว้บนแท้งยังไงล่ะคะ
อันนี้ก็จะเคลื่อน
อือฮึ
อันนี้ก็จะหมุนด้วย
หมุนไปด้วยแล้วมันมาถึงครกนี้ได้ยังไงล่ะคะ
เพราะว่าจะมีไม้อีกอันหนึ่งช่วยหมุน
กังหันไม้ทำงานคล้ายๆกับกังหันเหล็ก เมื่อพลังน้ำทำให้กังหันหมุน แกนไม้ก็หมุนไปพร้อมๆกัน พร้อมๆกับเฟืองสองตัวนี้ ซึ่งเชื่อมต่อกับครก เมื่อกังหันหมุน ครก ก็หมุนไปพร้อมๆกันค่ะ
เอ๊ะความคิดแบบนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปทำประโยชน์เอาไปบดเอาไปโม่อะไรได้อีกน้องแววว่า
หม้อข้าวหม้อถั่วเน่า
มันสะดวกหรือว่าบางทีมันก็ยุ่งยากอยู่บ้างคะพี่จาก
สะดวกเหมือนกัน <laughs> ตอนแก่ๆก็เอางาใส่แล้วนะนั่งนอนเฝ้าอยู่สบายนะ ไม่ได้ใช้แดงอะไรเนี่ยใช้น้ำไม่ได้ใช้น้ำมันไม่เปลืองอะไรค่ะ
มันคือการ ใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำกลไกธรรมชาตินะคะ
กังหันไม้นี่ใช้อีดหรือบดงามาตั้ง20 กว่าปีแล้วค่ะ กังหันนี้เป็นของลุงจำปู ญาติของป้าสุจาและลุงวันแดง เป็นเครื่องมือพื้นบ้านที่ทำงานด้วยพลังน้ำค่ะ
ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงแรงก็มีพลังขึ้นมา เพียงแค่มองเห็นไม่ต้องไปหาพลังจะมาหาเอง จะเก็บเอาไว้หรือปล่อยให้ไหล ก็มีพลังมากมาย ไม่มีวันไหนพลังเหือดหายถ้าใจเรามีพลัง คุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง มีพลังที่ลืมลงไป รีบเอามาใช้ให้คุ้ม คุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง พลังโลกมีให้เรามากมายรีบเอามาใช้ให้คุ้ม คุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง ดูแลโลกเรายิ่งดีเท่าไร โลกมีพลังให้ใช้ คุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง คุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง คุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง
ประมาณ 5 ชั่วโมงก็ได้น้ำมันงา ป้าสุจาบอกว่าถ้าเป็นงาที่เพิ่งเก็บมาใหม่ๆ จะอีดหรือบดประมาณ 3 ชั่วโมงก็ได้น้ำมันงาเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นงาที่เก็บไว้นานหน่อย ก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงในการอีดหรือบดเอาน้ำมัน
ตุ่มไปทางไหน โอ้น้ำมันหยดติ๋งเลย
งา 1 ถัง คุณลุงวันแดงบอกว่าจะได้น้ำมันงาประมาณ 3-4 ลิตรค่ะ น้ำมันงาที่ได้ใช้เป็นยาสมุนไพรได้ด้วย นวดแก้ปวดเมื่อยขัดยอก แล้วก็เป็นน้ำมันที่คนไทยใหญ่นิยมรับประทาน ถือเป็นสัญลักษณ์ของอาหารคนไทยใหญ่เชียวนะคะ ส่วนกากหรือว่าขี้งาก็กินได้ด้วยค่ะ
เอาไปดอง
เอาไปดอง
ดอง ดอง
วิธีการเขาทำยังไง
เอางาใส่ใน ไหแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวใส่ แล้วก็ปิดฝาไว้
กี่วันคะ
2-3
แล้วก็เอามากินได้ รสชาติมันจะเป็นยังไงล่ะคะ
เปรี้ยวบ้าง
แล้วไปกินกับอะไรอะ
กินกับใบมะพร้าว ใบมะนาว
เฉพาะน้ำตรงนี้ดีกว่าน้ำเหมืองที่ไหลผ่านหมู่บ้านเราไปเนี่ยนะแตน เราใช้ประโยชน์ทำอะไรบ้างน้ำเนี่ยเฉพาะที่ไหลผ่านหมู่บ้านนี่นะ
เอาใช้ซักผ้าอาบน้ำแล้วก็ ทำเกษตรกรรมต่างๆ
แล้วถ้าไม่มีล่ะ
ถ้าไม่มีก็ขุดบ่อน้ำใหม่
ก็ต้องแก้ไขด้วยการขุดบ่อน้ำแล้วใครเป็นคนดูแลเรื่องการจัดการทั้งหมดนี้ล่ะคะ
ผู้ใหญ่บ้านประชุมคัดเลือกครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ที่เปิดปิดน้ำ
ประจำหมู่บ้าน แล้วเจ้าหน้าที่คนนี้เขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะเขาดูแลอะไรบ้าง
เปิดปิดน้ำ แล้วก็สร้างฝายให้มั่นคง
ในความรู้สึกของเด็กๆเด็กๆคิดว่าเราควรจะเอาพลังงานน้ำมาใช้เพิ่มเติมใหม่อีกไหมคะ มาคิดค้นอะไรทำอะไรใหม่ๆอีกไหมดีไหม
ดี
ถ้าไม่มีกังหันเหล็กที่คอยสูบน้ำขึ้นไปขึ้นไปเด็กๆคิดว่า
ห้วยแม่สุรินทร์หล่อเลี้ยงชีวิต และให้คุณค่ากับคนแม่สุรินทร์มาหลายชั่วอายุคน
เราจะต้องใช้อะไรสูบน้ำขึ้นไปใช้
เครื่องสูบน้ำไฟฟ้า
กังหันพลังน้ำเป็นเพียงตัวอย่างเล็ก
ใช่เสียเงินไหม
เสีย
เสียค่าอะไรคะ
ๆที่เด็กๆอย่างแตน
ค่าไฟฟ้า
แววและโหน่ง
ดีไม่ดีเดี๋ยวเสียค่าอะไรอีกน้ำมัน
ได้เรียนรู้ถึงการนำน้ำ
ยุคนี้ยิ่งเป็นยุคที่
มาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าค่ะ
ประหยัด
ใช่เพราะฉะนั้นการใช้พลังน้ำน่าจะมีประโยชน์นะ แต่สมัย
ทั้งแววโหน่งและแตนเป็นเพียงตัวอย่างของเด็กๆนะคะ ตัวแทนของเด็กๆที่บ้านแม่สุรินทร์ซึ่งมีอยู่ 200 กว่าหลังคาเรือน เด็กๆได้เล่าให้ฟังแล้วว่าเขาพึ่งพากับแม่น้ำสายนี้อย่างไร ห้วยแม่สุรินทร์นี้นะคะ จะค่อยๆไหลไปลงที่แม่น้ำปาย ในระหว่างนั้นก็ให้ประโยชน์แก่ผู้คนที่อยู่สองฟากฝั่ง พอลงที่แม่น้ำปายแล้วก็ค่อยๆไหลไปอีก แล้วก็ไปรวมกับแม่น้ำสาละวินในเขตประเทศพม่าค่ะ และจากนั้นก็จะลงทะเลกว้างอีกต่อไปนั่นเองนะคะ สำหรับท้ายรายการของทุ่งแสงตะวัน แจ้งให้ทราบไปเป็นเวลานับเดือนแล้วนะคะ เรื่องที่ว่าใครมีความฝันเรื่องโรงเรียนว่าฝันอะไรไว้อยากจะให้โรงเรียนเป็นอย่างไร ให้เขียนจดหมายเล่ามา มีคนเขียนมามากมายเลยค่ะ วันนี้จะอ่านแค่2ฉบับนะคะ ก็คือจากน้องมนทาทิพย์อวดลึกจากเชียงราย แล้วก็ฉบับนี้จากนวพรตันสิริจากเขตดอนเมืองกรุงเทพนะคะ บอกเล่ามาน่ารักมาก แต่ว่าจะได้รางวัลหรือเปล่า จะต้องรอค่ะ จะประกาศชื่อคนที่ได้รับรางวัลในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ปิดรับต้นฉบับแล้ว ปิดรับจดหมายแล้ว พบกันสัปดาห์หน้าว่าใครจะได้รางวัล สมุดบันทึกนิทานของมูลนิธิเด็ก 30 รางวัลด้วยกัน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
นี่ไง
สวยจังเลย เหมือนดอกกุหลาบใช่ไหม
อุ้ยมี
ด้วยอาจารย์ ต้นนี้ดอกเหมือนกุหลาบ
แล้วอันนี้ล่ะคะตระกูลกกแน่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ